คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณแพรที่เคยมาเล่าเรื่องเสาไฟฟ้าข้างทางเมื่อ2เดือนที่แล้วครับครั้งนี้คุณแพรมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่คุณแพรเนี่ยประสบพบเจอมากับน้องขณะเดินทางกลับบ้านยามค่ำคืนเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก14ปีที่ผ่านมา คุณแพรมาพร้อมกับเรื่องที่นอนคนตายมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กับสายของคุณแพรกันเลยครับสวัสดีครับคุณแพร
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณแพร เราคุยกันล่าสุดเมื่อประมาณสัก2เดือนที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นเรื่องเสาไฟฟ้าข้างทางถูกไหม
ใช่ค่ะ
คุณแพรสบายดีนะไม่ได้คุยกัน2เดือน
อ๋อสบายดีค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
อ่ะฮะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับได้ครับ เกิดอะไรขึ้น
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อไปปิดพัดลมค่ะเสียงมันดัง
อ๋อ โอเคบอกก็ได้ว่าพี่หนูขอไปปิดพัดลมแป๊บหนึ่งผมก็ตกใจนึกว่ามีอะไร
ค่ะ
เมื่อกี้คือนั่งลุ้นเลยนะว่า
<laughs> ไปปิดพัดลมค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะฮะ
ค่ะ
มาคุณแพรจ๋ามาว่ากันถึงเรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ14ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
การเดินทางกลับบ้านยามค่ำคืนไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปเกี่ยวข้องอะไรกับชื่อเรื่องนี้ ที่นอนคนตายเกิดอะไรขึ้นครับคุณแพร
ก็คือเริ่มเลยนะคะพี่แจ๊ค
ได้เลยครับผม
ค่ะ ก็คือเมื่อตอน14ปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
จำได้ว่าตอนนั้นนะคะก็คือแพรกับน้องของแพรค่ะ เรียนมัธยมโรงเรียนเดียวกัน
อืม
ค่ะก็คือแพรเนี่ยอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับ
แต่ว่าจำไม่ได้ว่า ประมาณมัธยมอะไรนะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นน่ะน้องอยู่มต้น
ครับ
แล้วจำได้ว่าตอนนั้นเป็นช่วงของงานกีฬาสีอะค่ะ
อืม
ก็คือ เราก็เลยจะเลิกเย็นกว่าเดิม
ครับ
กว่าปกติ
อืม
ค่ะก็คือแล้ววันนั้นนะคะ เป็นวันที่จบกีฬาสีก็จะเลิกเย็นนิดนึงแพทก็เลย คุยกับน้องว่าโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านพร้อมกัน
ครับ
เราจะมีเพื่อนเดินเข้าซอยบ้านเพราะว่าซอยบ้านแพรค่ะ จะเป็นเหมือนแบบชนบทต่างจังหวัดนะคะ
อืม
ก็คือว่าลักษณะนะคะจะเป็น เดินเดินเข้าซอยอะค่ะเดินจากถนนใหญ่หน้าปากซอยแล้วก็เข้าซอยไปประมาณ500เมตรถึงจะถึงบ้าน
อืม ครับ
ซึ่งเป็นบ้านญาติของแพรค่ะ
อืม
หลังแรก แล้วทีเนี้ยวันนั้นเนี่ยก็คือ กลับบ้านกับน้อง
อืม
โดยที่เราเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ว่า จะเกิด เรื่องแบบนี้ขึ้นไม่ได้หมายความว่าจะเรารู้ว่าเราจะเจอผีนะคะ
อืม อืม
คือว่า เรารู้ว่าแถวนั้นนะคะแถวบ้านเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยมีคดีมีอุบัติเหตุหนึ่งก็คือ
อืม
มีคนผูกคอตายค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะแล้วทีเนี้ย คนที่ผูกคอตายอะค่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่ปกติสักเท่าไหร่
อ่า
เหมือนว่าเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างไม่ค่อยเต็มอะค่ะหรือว่าแบบเกินอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
โดยที่บ้านของเขาเนี่ยค่ะอยู่ตรงหน้าปากซอยบ้านแพ
ครับ
แล้ว บ้านเขาอะค่ะมีอาชีพทำประมง
อืม
ค่ะก็คือเหมือนออกเรือประมงเนี้ยค่ะ
ครับ
ไปหาปลาหาอะไรแล้วก็นำมาขาย
อืม อืม
ซึ่ง คนที่ผูกคอตายเนี่ยค่ะเป็นลูกของบ้านนี้
อืม
ที่บอกว่าไม่ค่อยเต็มนะแต่ว่าประเด็นคือ
ครับ
เขาไม่ได้ผูกคอตายด้วยวิธีปกติค่ะ
อืม
คือก่อนหน้านี้เขาเคยพยายามผูกคอตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ว่าไม่สำเร็จ
ครับ
ว่า ทางพ่อแม่เขาอะค่ะมาเจอก่อนแล้วก็ช่วยไว้ได้ทัน
อืม อืมอืมอืม
แล้วเขาก็เลยเหมือนเก็บเชือกเก็บอุปกรณ์ที่จะผูกคอตายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ออกไปจากบ้านหมด
อืม
แต่ว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ย
อืม
คุณพ่อคุณแม่เขาอะค่ะออกไปหาปลาไปออกเรือประมงอะค่ะแต่เช้า
ครับ
แล้วลูกคนที่เหมือนไม่ค่อยเต็มเนี่ยค่ะเขาอยู่บ้านคนเดียว
อืม อืม
เขาก็พยายามอีกครั้งหนึ่งที่จะ ฆ่าตัวตายค่ะ
อืม
แต่ว่าคราวเนี้ยไปได้อุปกรณ์มาเป็นเอ็นตกปลาค่ะพี่แจ็ค
เป็นเอ็นอืมอืมอืม
ใช่ค่ะเอ็นตกปลาคือเอ็นตกปลาเนี่ยมันจะมีความเหนียวรับน้ำหนักดีแล้วก็ยืดหยุ่นใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็ใช้เอ็นตกปลาเนี่ยค่ะ
อืม
พันหลายๆทบ
อืม
แล้วก็ทำเป็นเชือก
มาไม่ต้องลง
ที่จะผูกคอเสียชีวิต
detail นะไม่ต้องลง detail นะอืมอืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็
อืม
เสียชีวิตสำเร็จผูกคอเสียชีวิตสำเร็จแต่ว่าทีเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ด้วยความที่เอ็นตกปลามันคม
อืม
มันก็เลยบาดเข้าไปค่ะ
ครับ
บาดเข้าไปในเนื้อของเขาอะค่ะระหว่างที่เขาเหมือนแบบว่า
อ่าอ่า
ทำการฆ่าตัวตายนะคะ
ครับ
แล้วทีเนี้ย เขาอะผูกคอตาย
อืม
บนที่นอนตัวเองอะค่ะ
อืม
ก็คือเป็นบ้านเนาะแล้วก็มันก็จะเป็นขื่อแล้วก็เป็นท
อืมี่
นอนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็
อืม
ผูกคอตายบนที่นอนของตัวเองทีเนี้ย
ครับ
เอ็นตกปลาเนี่ยมันก็บาดเข้าคอไปอะ
อืม
จนเขาแบบว่าเลือดอะค่ะ ก็คือไหลลงมาบนที่นอน
อืม
เป็นหยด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 เป็นจุดๆอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมด
ครับ
แล้ว เหมือนว่า เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาที่นอนเนี่ยไปทิ้งที่ไหนเรียกรถเก็บขยะมาก็ไม่ได้มาเก็บให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วปากทางเข้าบ้านแพรเนี่ยอย่างที่แพรบอกว่ามันจะเป็นพื้นที่รกร้างใช่ไหมคะ
อืม
คือพอลงรถสองแถวที่หน้าถนนใหญ่เสร็จปุ๊บเราจะต้องเดินผ่านพื้นที่รกร้างที่เป็นป่าชายเลนเนี่ย
อืม ครับ
เข้าไปประมาณ500เมตรถึงจะถึงบ้านแพร
อืม
ทีนี้ตรงพื้นที่รกร้างเนี่ยมันก็มักจะมีคนเอาขยะเอาอะไรมาทิ้งเพราะว่า
อืม
เจ้าของที่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ดูแล
ครับ
เรื่องมันก็เกิดตรงที่ว่าบ้านของ คนที่เขาผูกคอตายเนี่ยค่ะ
อืมอืม
เอาฟูกที่นอนเนี่ย ที่เปื้อนเลือดเนี่ยค่ะ
อืม
มาโยนทิ้งไว้ตรงนั้น
หา
ใช่ค่ะ
เอามาทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วเขาไม่เอาไปเผาไม่ไปทำพิธีอะไรเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเออ
แล้ว ทีนี้ก็คือว่า
เออ
พอเขาเอามาทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะ น้องแพรค่ะคือน้องแพรเขาเป็นสาวสอง
เออ
เขาก็จะมีความแซบๆกะกันนิดนึง
อืมอืม
ก็วันนั้นก็คือตอนคืนลงรถสองแถวมา
อืม ครับ
รถค่ะที่หน้าปากซอย
อืม
เขาก็พูดกับแพรเลยว่า พี่แพร ได้ข่าวว่าเหมือนเขาเอาฟูกที่นอนของคนที่ผูกคอตายอ่ะ
อืม อืม
มาทิ้งไว้ตรงป่าข้างบ้านเราใช่ไหมวะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะแพรก็บอกว่ารู้แล้วแต่ว่า แพรไม่อย่าพูดถึงเหมือนแบบว่าแพรไม่อยากได้ยินแพรกลัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือเหมือนเขาก็พูดประมาณว่าแต่ว่าเขาเนี่ยอยากเห็นนะ
อืม
ว่ามันจะมีรอยเลือดจริงหรือเปล่า
อืม
แพรก็เลยบอกว่าถ้าอยากเห็นนะก็ดูเอาเองแต่ว่าแพรไม่ดูเพราะว่าแพรกลัว
ครับ
ทีนี้ก็เดินเข้าซอยกันมาสองคนพี่น้องอะค่ะ
อืม
เจ้าน้องตัวแสบเนี่ยค่ะ ก็หันไปดูจริงๆเพราะว่าเราจะต้องเดินผ่าน
อืม
แล้วพอหันไปดูอะค่ะน้องก็ทักขึ้นมาว่า
อืม
อุ๊ยแบบว่าเหมือนมีเลือดจริงๆด้วยอะไรแบบเนี้ยเลือดเต็มไปหมดเลย
อืมอืม ครับ
แพรก็ไม่พูดอะไรแพรก็เดินเพราะว่าแพรกลัว
อืม
แล้ว น้องก็ยังพูดต่อไปอีกว่าแบบ เหมือนแบบว่าเหมือนทักเขาอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ประมาณว่าแบบอุ๊ยน่ากลัวอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
แล้วสักพักน้องก็บอกว่า ได้กลิ่นอะไรไหม
อืม
แพรก็ ไม่ต้องพูดเหมือนประมาณว่าแบบ
อืม
ไม่อยากให้น้องทักหรือพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แพรก็เลยพูดประมาณว่า เขาจุดยากันยุง
อืม
กันไล่ยุงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่อย่าลืมว่าตรงหน้าปากซอยตรงนั้นนะคะ ไม่มีบ้านคน
ครับ
เป็นป่าชายเลนที่แบบรกร้าง น้องแพรก็แบบ แต่ว่ามันไม่เหมือนกลิ่นเหมือนแบบว่า
อืม
ยากันยุงหรือกำยานอะไรอย่างนี้นะ
อืม ครับ
มันเหมือนกลิ่นน้ำอบ
อาอา
น้ำอบที่อาบศพน้องพูดแบบนี้เลยนะคะ
ครับยังไม่หยุดนะขนาดปรามแล้วนะ
ไม่หยุดค่ะ
เออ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 
แพรก็รู้แล้วแหละว่าใช่แน่ๆแต่ต้องใช่แน่ๆแล้วทีเนี้ยค่ะตรงบริเวณหน้าปากซอยอ่ะ
เออ ครับ
ก็จะมีแบบหมาจรจัดที่คนเขาเอามาปล่อยทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เยอะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยหมาจรจัดเหล่านี้จะคุ้นเคยกับแพรเป็นอย่างดีเพราะว่า
อืม
เราสงสารเราก็เลยเอาอาหารมาให้บ่อยมาก
ครับ
พวกหมาจรจัดสุนัขจรจัดอะค่ะก็คือจะไม่เคยที่จะแบบ
อืม
ทำร้ายหรือว่าเห่าหรือว่าขู่ใส่เราเลยเพราะว่า
ครับ
เขาคุ้นเคยกับเราเป็นอย่างดี
อืม
พอสิ้นเสียงที่น้องพูดกับแพรว่ากลิ่นมันเหมือน น้ำอบอาบศพ
อืม
เท่านั้นแหละค่ะพี่แจ็ค
อืม
น้องหมาจรจัดหน้าปากซอยทุกตัวพร้อมกันประสานเสียงหอนแบบบลูแบบ
เออ
คือรู้เลยอะค่ะว่า
เออ เออ
มาแล้วแน่ๆ
ครับ
มาแน่ๆเพราะว่าเราเย็นวับตั้งแต่ปลายเท้าถึงหัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วน้องเนี่ย ก็เลยหันมามองหน้าแพรแพรก็
อืม
เห็นแล้วค่ะว่าน้องนี่แบบเบะแล้วอะ
อืม
แบบจะร้องแล้วอะ
ครับ
แพรก็เลยบอก วิ่งสิแบบรออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราสองคนพี่น้องก็คือเหมือนแบบว่า วิ่งกันไปแบบไม่สนอะไรเลยอะค่ะวิ่งไปจนถึงบ้านป้าแพรหลังแรก
อืม อืม ครับ อืม
ก็หยุดแล้วก็แบบหอมป้าก็ถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นวิ่งหนีอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็คือแพรกับน้องก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วย่าแพรค่ะเขาก็เดินออกมาพอดีเขาก็บอกว่าตายแล้วเขาเอามาทิ้งไว้อย่างนั้นจริงๆหรอ
อา
แพรก็เลยบอกใช่เขาเอามาทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วย่าแพรก็เลยบอกว่าไม่ได้มันจะต้องเอาไปจัดการนะ
อืม อืม
อย่างเงี้ย คนอื่นเขาเดินผ่านไปผ่านมามันน่ากลัวแล้วมันก็เดือดร้อนคนอื่นเขา
อืม อืม
แล้วเหมือนว่าย่าแพรเขาก็เลยพูดปลอบใจว่าไม่เป็นไรเข้ามาในเขตบ้านเราแล้ว
ครับ
เหมือนแบบว่าบ้านเรามีเขตมีแดนปู่เราดูแลไว้เป็นอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะคือ
อืม อืม
ต้องเล่าก่อนว่าเหมือนปู่แพรเนี่ยเขาเป็นเหมือนหมอธรรมของอีสานนะคะแต่เราอยู่ในสมุทรปราการเหมือนแบบว่า
ครับ
มีวิชาอาคมเคยแบบว่าช่วยเหลือคนที่ถูกผีเข้าที่ถูกแบบว่าเป็นโรคแปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นนะคะปู่เสียไปหลายปีแล้วนะคะ
อืม ครับ
แต่ย่าเขาก็ปลอบใจว่าโอเคเราเข้ามาในเขตแดนบ้านเราแล้ว
อืม
บ้านเรามีเขตมีแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เหมือนว่าให้แพรกับ น้องเนี่ยค่ะ
อืม
ขึ้นไปไหว้พระบนบ้านแล้วก็เหมือนแบบพรมน้ำมนต์เรียกขวัญกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนปลอบใจว่าไม่เป็นอะไรแล้วนะอะไรอย่างนี้
ครับ
พอ เสร็จปุ๊บ น้องแพรก็เหมือนแบบว่า นอนนะคะนอนไปคืนนั้น
อืม
ก็คือฝันเลยค่ะ
อืม
ฝันเห็น ผู้ตายอะค่ะ เหมือนเขามายืนหน้าบ้านแล้วเขาก็เหมือนแบบว่า
ครับ
ชี้เข้ามาในบ้านนะคะว่าแบบ
อืม
อยากเห็นกูนักใช่ไหมประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
พูดประมาณนี้เลย
อืม
แล้วน้องก็เหมือนแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
ตอนเช้าเนี่ยค่ะ ก็เลยมาเล่าให้พ่อแม่แล้วก็ย่าฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ
ย่าก็เลยเหมือนแบบว่าได้พาไปไหว้ขอขมาเขาเพราะว่าตอนนั้นศพเขาว่ายังไม่ได้เผา
อืม อืม
แต่ว่าน่าจะคืนวันที่เราเจอนะคะน่าจะตรงกับประมาณวันที่3ที่เขาเสียชีวิตพอดี
ครับ
ก็คือไปไหว้ขอขมาอะไรอย่างนี้เสร็จอะค่ะย่าแพทก็ไปคุยกับทางครอบครัวผู้ตายเขาว่าประมาณว่า
อืม ครับ
มันควรจะต้องเอาไปจัดการให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่า
อืม
เอามาไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วสรุปก็คือเขาก็เลยเผาอะค่ะเผาที่นอนอันเนี้ยค่ะ
อืม
ทิ้งตรงบริเวณ หน้าปากซอยตรงที่เขาทิ้งไว้ค่ะ
ครับ
เผาให้แบบเหลือแต่ซากแต่ว่าทีเนี้ยมันก็ยังหลอนอยู่ดีค่ะพี่แจ๊คเพราะว่า
อืม
พอเผาไปอ่ะมันเหมือนเป็นที่นอนแบบที่นอนใยมะพร้าวที่มันจะเหลือหลงเหลือซากเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แบบต้นไม้ข้างๆเนี่ยก็ถูกเผาไหม้เกรียมไปด้วยที่นอนก็แบบเป็นรอยเผาอยู่อย่างนั้นนะตอนนั้นก็คือแบบ หลอนกันไปหลายเดือนเลยค่ะกว่าที่แบบว่าเรื่องมันจะแบบเงียบไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ตอนนั้นแพรกับน้องเนี่ยก็คือไม่กล้ากลับมืดอีกเลย
ครับ
แล้วก็ต้องให้พ่อกับแม่ค่ะ ไปรับถ้าเกิดกลับมืดไม่กล้าเดินผ่านแบบอีกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบเป็นที่มาที่ไปเลยว่าแบบเราโดนจะกับตัวครั้งแรกกับน้องเลยค่ะแบบไม่ได้โดนคนเดียว
ครับ
ค่ะก็เป็นเหมือนที่มาของเรื่องนี้
อืม
ค่ะ
มันอยู่ที่คนเอามาทิ้งก่อน
ใช่
เหมือนทิ้งแบบ เหมือนไม่คิดอะไรว่าอ๋อมันก็แค่ที่นอนอันนึงก็เอามาทิ้งไว้ข้างทางที่คนจะต้องสัญจรผ่านไปมามันคือ ความใส่ใจมันคือความรับผิดชอบมาเพราะว่าของบางสิ่งบางอย่างโอเคเข้าใจแหละถ้าคนบางคนมองว่ามันคือที่นอนปกติธรรมดาแต่อย่าลืมว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะมันมีเหมือนกับเป็นเลือด ใช่ไหม มันไหลลงที่นอนแล้วก็เอาที่นอนมาวางแหมะทิ้งข้างทางอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเหมือน
ผมว่าอันเนี้ย
ใช่เลยค่ะ
มันไม่ถูกคือถ้าเป็นไปถ้าไม่คิดจะมีความเชื่อใดๆก็แล้วแต่อย่างน้อยก็เอาไปทิ้งให้มันถูกที่ถูกทาง ถูกป่ะหรือไม่ก็เอาไปเผาเอาไปทำตามความเชื่อใดๆก็แล้วแต่เพราะเอาเรามองเรื่องผีเรื่องสางก่อนเชื้อโรค
ใช่
เราต้องพูดกันตรงๆถูกป่ะเพราะมันเป็น
ใช่ค่ะ ความแบบสุขอนามัยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีแมลงวันมันมีพวกนั้นไปตอมกันอยู่แล้วอ่ะ เออ
แล้วแบบมันเหมือนเป็นร่องรอยของเขาที่ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ ถูก แล้วคนผ่านไปผ่านมาแน่นอนว่า มันไม่งามตา
โอ้โหน่ากลัวมากค่ะ
เออ แค่ที่นอนเปล่าๆเอามาทิ้งเนี่ยมันมีคราบอะไร นิดๆหน่อยๆคนยังมองแบบโหมันดูอะไรวะเนี่ยแต่เนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าอ๋อมันเป็นคราบเลือดแต่ก็ยังเอามาทิ้ง ไอ้เรื่องผีเรื่องสางก็ส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่
แต่เรื่องนั่นแหละสุขอนามัยเนี่ยสำคัญที่สุด
แล้ว
เออ
เหมือนก่อนที่เขาจะผูกคอตายอะค่ะ
อืม
เขาเหมือนแบบว่าถูกรังแกถูกแกล้งถูกบูลลี่เพราะว่าเหมือนเขาไม่ค่อยเต็มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วด้วยความที่น้องแพรไปทักไปอยากเห็นของเขาอีกอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันก็เลยอาจจะสร้างความไม่พอใจให้เขาเหมือนไปสะกิดปมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เลย
เออ
เหมือนแบบออกมาให้เห็นเลยอะไรอย่างนี้
อืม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 นะฮะเมื่อ14ปีที่แล้วนะเรื่องนี้ผมว่า ยุคนี้สมัยนี้คงไม่มีใครคิดอะไรแบบนั้นแล้วล่ะถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคงไม่มีใครหอบเอามาทิ้งแบบข้างทางหน้าบ้านหรอก ถ้า
น่าจะไม่มีใครกล้าทำแบบนี้แล้วค่ะ
เออ ถ้าเป็นคนแบบในละแวกเดียวกันคนเห็นหน้ากันคนรู้จักกันคนในชุมชนเดียวกันเนี่ย ยิ่งยาก ถูกไหม
ใช่
เออนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดครับคุณแพร เรื่องของที่นอนคนตาย
ค่ะ
นะขอบคุณมากๆคุณแพรครับที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ได้ค่ะ
นะขอบพระคุณมากๆคุณแพร
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android